สวัสดีจ้า มื้อนี้เพิ่งสั่งเห็ดมาใหม่ กำลังจะออกดอก เบิ่งแหน่ กำลังปะจุปิจิ กำลังสิงาม อย่างสวยงาม สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 3 ของการเอาเห็ดมาปลูก เบิ่งแหน่พะนะ เห็ดออกดีขนาด ออกอย่างงามเลย ออกเบิดคู่อันแหม อันนี้อันเก่า อันนี้อันเก่ากำลังใส่ลังน้อย มันเละ บ่พอกัน จ้ะ อย่างสวยงามเลย ต้องไปซูมเข้าไปมันคักๆ พะนะ พะนะ สิได้กินหลายอยู่ดอกงวดนี้ เอ้ย ออนซอน ออนซอน เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ก็มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง 3 มื้อเท่านั้นแหม 3 มื้อเท่านั้น ออกเป็นดอกปะจุปิจิอย่างสวยงามเลย จ้า แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 4 ของการปลูกเห็ดแล้วนะจ้า มื้อนี้ก็สิมารายงาน มา <coughs> เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งอีกว่า จากวันที่ 3 วันที่ 4 ของการปลูกเห็ดนี่ เห็ดใหญ่ส่ำใดนะคะ เพิ่นสิใหญ่อยู่ตลอดเวลาจ้ะ ถ้าน้ำเพียงพอนะคะ ก็ดูได้เลยจ้ะ อย่างสวยงาม กะคงอีก ถ้าตอนนี้ถ้าจะเก็บก็เก็บ คงเก็บได้แล้วจ้ะ เก็บไปกินได้แล้ว แต่ว่าถ้าจะปล่อยเพิ่นใหญ่ขึ้นกว่านี้ก็สิได้ใหญ่ได้หลายเติบอยู่จ้ะ ได้น้ำหนักขึ้นเพิ่มกว่านี้อีกจ้า อ้าว เอามาให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ปลูกเห็ดก็บ่ได้ยากจ้า แค่นี้ละจ้า